โรคนอนไม่หลับนะครับเกิดจากสาเหตุอะไรได้บ้างนะครับ ก็โรคนอนไม่หลับเนี่ยเป็นโรคของเลข3นะครับก็จะมีอาการนอนไม่หลับที่เป็นลักษณะ3แบบนะครับก็คือหลับยากตั้งแต่แรกเกิน30นาทีนะครับตื่นกลางดึกและหลับต่อยากเกิน30นาทีแล้วก็ตื่นเร็วกว่าปกติที่ตั้งใจไว้เกิน30นาทีนะครับถ้าเป็นแบบนี้3วันต่อสัปดาห์ขึ้นไปและเป็นนานเกิน3เดือนเราจะต้องสงสัยโรคนอนไม่หลับควรจะต้องพบแพทย์เพื่อประเมินอาการ นะครับทีนี้ไอ้โรคนอนไม่หลับเนี่ยมันเกิดได้จากหลายสาเหตุมากๆนะครับสาเหตุแรกที่พบบ่อยก็จะเป็นเรื่องของ สุขอนามัยการนอนที่ไม่ดีนะครับ เช่นการนอนตื่นไม่เป็นเวลานะครับ การเล่นมือถือก่อนนอนหรือเจอแสงสีฟ้าก่อนนอนเยอะๆนะครับการกินคาเฟอีนนะครับหรือแม้กระทั่งการกินแอลกอฮอล์นะครับการกินแอลกอฮอล์เนี่ยจะทำให้ ช่วยนอนตอนแรกนะครับอยู่ในเลือดประมาณ 4-5 ชั่วโมงแต่หลังจากนั้นจะตื่นกลางดึกได้บ่อยแล้วก็จะฝันเยอะได้ตอนครึ่งคืนหลังนะครับเพราะฉะนั้นถ้าไม่ดีก็ควรไม่กินควรจะได้หลับได้ดีขึ้นนะครับอันนี้คืออย่างแรกคือสุขอนามัยการนอนนะครับอย่างที่2ก็คือเรื่องยาบางตัวครับยาบางตัวมีผลทำให้นอนไม่หลับได้อย่างเช่นยาแก้หวัดอย่างเช่นแบบยาซูโดเอฟรีดีนนะครับเป็นยาลดน้ำมูกก็มีผลทำให้นอนไม่หลับได้ ยาลดความดันกลุ่ม beta blocker ก็ทำให้นอนไม่หลับได้หรือยาลดความดันบางตัวมีผลทำให้ไอมีไอแห้งๆได้ก็ทำให้นอนไม่หลับได้ หรือว่าเป็นยาของจิตเวชเช่นยาสมาธิสั้นกินก่อนนอนก็จะนอนไม่หลับได้ นะครับอันนี้คือสาเหตุที่2นะครับสาเหตุที่3ก็จะเป็นพวกความเครียดนะครับเวลาคนเราเครียดนะครับจะมีอาการทางร่างกายได้เช่นนอนหลับตื่นๆนอนตื่นกลางดึกหรือนอนไม่หลับตั้งแต่แรก คิดวนๆหรือหงุดหงิดง่ายหรือปวดเมื่อยตามตัวได้นะครับอันนี้คือความเครียดอย่างที่4ก็จะเป็นโรคทางจิตเวชนะครับเช่นโรคซึมเศร้าโรควิตกกังวลนะครับ อย่างโรควิตกกังวลก็จะมีแบบนอนไม่หลับเป็นแบบนอนตื่นกลางดึกก็ได้หรือนอนหลับยากตั้งแต่แรกก็ได้เพราะมันคิดวนๆอยากหยุดคิดแต่หยุดไม่ได้นะครับคิดเรื่องหนึ่งไม่จบไปเรื่อง2ไปเรื่อง3อีกแล้วนะครับถ้าเป็นโรคซึมเศร้ามันก็จะแบบนอนตื่นเร็วกว่าปกตินะครับตื่นมาปั๊บความคิดมันแล่นเข้ามาไปหมดเลยแล้วก็มีรู้สึกเศร้าเบื่อไม่มีความสุขไม่ค่อยอยากทำอะไร นะครับก็จะสงสัยโรคซึมเศร้าได้ นะครับสาเหตุสุดท้ายอย่างสาเหตุที่5ก็คือเป็นเกี่ยวกับ เราเรียกว่า เราไม่หลับแบบปฐมภูมินะครับหรือ primary insomnia ก็คือหาสาเหตุได้ไม่ชัดเจนนะครับลักษณะคนไข้ประมาณนี้จะพบเยอะเหมือนกันนะครับก็จะมาด้วยประมาณว่าเป็นคนที่ค่อนข้างจริงจังเรื่องการนอนมากๆฉันต้องนอนให้ได้8ชั่วโมงนะครับฉันขึ้นเตียงแล้วฉันต้องหลับสินะครับพอมันเกิดความตั้งใจจะหลับอยากจะหลับนะครับขึ้นเตียงมันก็จะนอนไม่หลับนะหรือบางคนจะดูนาฬิกาก่อนตอนขึ้นเตียงเนี่ยมันก็จะกังวลว่าจะหลับหรือเปล่าก็จะยิ่งนอนไม่หลับนะครับอันนี้ก็เป็นปัญหาโรคนอนไม่หลับแบบปฐมภูมิ นะครับซึ่งการรักษานะครับก็จะไปรักษาไปตามสาเหตุที่เรานึกถึงนะครับโดยที่ การรักษาร่วมที่มันควรจะทำคือการปรับพฤติกรรม เรื่องของการนอนหลับให้ปรับพฤติกรรมให้ดีนะครับอย่างเริ่มต้นจากอย่างแรกก็คือตื่นและเข้านอนเวลาเดิมทุกวันนะครับเพื่อทำให้เรามีนาฬิกาชีวิตที่คงที่ นะครับอย่างที่2ก็คือเป็นเรื่องของการทำให้ความรู้สึกว่าเตียงเท่ากับนอนนะครับคือทำอย่างอื่นนอกเตียงให้หมดนะครับทำให้เตียงเท่ากับนอนหรือการมีเพศสัมพันธ์เท่านั้นนะครับอย่างที่3ก็คือว่าสมมติหลับไปแล้วผ่านไปสัก15นาทีขึ้นเตียงไปแล้วนะครับนอนไม่หลับแฮะนะครับพอนอนไม่หลับแค่15นาทีมันจะเริ่มคิดแล้วว่ามันจะหลับไหมวะ อยากจะหลับว่ะตั้งใจจะหลับนะครับเพราะฉะนั้นถ้าผ่านไป15นาทีเนี่ยควรจะต้องลุกออกจากเตียง ไปทำอย่างอื่นจนง่วงค่อยกลับมานอนนะครับเพราะทำแบบนี้จะทำให้รู้สึกว่าร่างกายมันรู้สึกว่าเตียงเท่ากับนอนด้วยไม่งั้นร่างกายมันงงว่าเตียงเท่ากับแบบนอนอยู่บนเตียงคิดวนๆคิดนู่นคิดนี่นะครับอันนี้คือประเด็นที่3นะครับประเด็นที่4ก็คือว่าก่อนเข้านอนสักชั่วโมงหนึ่งนะครับควรจะต้องเป็นกิจกรรมที่ค่อนข้างผ่อนคลาย นะครับเช่น สวดมนต์ <laughs> อ่านหนังสือนั่งสมาธินะครับอะไรที่มันน่าเบื่อ นะครับหลายๆคนพอมานั่งสมาธิก่อนนอนนะครับปรากฏว่านอนได้ดีขึ้นเลย นะครับแต่ว่าถ้าจะเล่นมือถือก็จะเปิดเป็น night mode ก็ได้ครับก็จะช่วยลด แสงสีฟ้าได้แล้วก็ถ้าเปิดวิดีโอที่มันซ้ำๆมันก็จะลด การกระตุ้นได้ก็จะนอนได้ดีขึ้นนะครับหรือว่าดูซีรีส์เป็นซีรีส์ที่เราเคยดูแล้วก็ได้ นะครับอันนี้คือประเด็นการปรับชีวิตนะครับนอกจากนั้นอย่างที่5ก็คือการดูนาฬิกานะครับ ไม่ควรดูนาฬิกานะครับถ้านอนไม่หลับหรือก็ไม่ควรดูเวลาด้วยนะครับถ้าตื่นกลางดึกเพราะว่าการดูนาฬิกาจะยิ่งทำให้เกิดความรู้สึกว่ากังวลว่ามันจะหลับหรือเปล่าพรุ่งนี้จะไหวไหมเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นก็ถ้างดดูนาฬิกาก็จะช่วยนะครับเอาถ้าจะดูมือถือก็เอาไปไกลๆเลยนะครับ ไม่ต้องดูนาฬิกาเอาถ้ามีในผนังก็เอาออกนะครับก็จะช่วยทำให้การนอนเนี่ยดีขึ้นได้นะครับอย่างที่6ก็จะเป็นเรื่องของคาเฟอีนนะครับคาเฟอีนก็จะแนะนำว่าถ้า ตามหลักการมันควรจะต้องกินก่อนนอนก่อนขึ้นเตียง8ชั่วโมง สมมติคนเรานอนตอน4ทุ่มก็ได้คุณควรจะกินแก้วสุดท้ายก่อน8ชั่วโมงใช่ไหม4ทุ่มก็ลบ8บ่าย2นะครับเป็นควรจะเป็นแก้วสุดท้ายตอนบ่าย2นะครับแต่ว่าถ้าในคนสูงอายุเนี่ยเราจะแนะนำว่า กินไปตอนเช้าเลยจะดีกว่านะครับอันนี้คือคาเฟอีนนะต่อไปก็คือแอลกอฮอล์นะครับแอลกอฮอล์เนี่ยมันรบกวนการนอนนะครับช่วงขึ้นคืนหลังเพราะฉะนั้นไม่กินก็จะดีนะครับอย่างต่อไปก็จะเป็นเรื่องของการสูบบุหรี่การสูบบุหรี่จะกระตุ้นทำให้เรา มีสารกระตุ้นนะนิโคตินเพราะทำให้เราตื่นได้มันก็ทำให้นอนหลับยากตั้งแต่แรกได้เหมือนกัน นะครับนอกจากนั้นก็เป็นพวกการออกกำลังกายครับ การออกกำลังกายก็แนะนำออกก่อนนอนสัก3ชั่วโมง นะครับและตามตำราควรจะออกอย่างน้อย150นาทีต่อสัปดาห์นะครับเป็นแบบ cardio exercise นะครับถ้าการนอนหลับ ออกกำลังกายได้ดีก็จะช่วยทำให้หลับลึกดีขึ้น นะครับก็น่าจะประมาณนี้ครับสำหรับการปรับพฤติกรรมการนอนนะครับมันควรจะต้องทำทุกคนที่มีปัญหาโรคนอนไม่หลับแต่ว่าก็จะต้องรักษาสาเหตุไปด้วยเช่นเป็นโรคซึมเศร้าเราก็ต้องรักษาซึมเศร้าโดยการกินยาต้านเศร้าหรือว่าการปรับพฤติกรรมก็ได้นะครับ เป็นโรควิตกกังวลก็มีการบำบัดหรือว่าการกินยาด้วยเหมือนกันประมาณนั้นฮะ ก็ควรจะต้องรักษาไปตามสาเหตุ นอกจากนั้นเราต้องดูเรื่องของภาวะหยุดหายใจขณะหลับนะที่พบได้บ่อยเหมือนกันคือ OSA ภาวะหยุดหายใจขณะหลับเนี่ยจะทำให้นอนกรนตื่นกลางดึกแล้วหายใจเฮือกแล้วรู้สึกว่าระหว่างวันมันง่วงนอนไม่พอเกิดขึ้นได้เหมือนกันนะครับถ้าเป็น OSA ก็ควรจะต้องตรวจประเมินเหมือนกันนะครับ